สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับใน การสรุป เลข2ตัวล่างของงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็จากการที่ได้นำเสนอไป ในคลิปก่อนหน้านะครับในชุด2ตัวล่างนะครับซึ่งผมได้ นำเสนอไปให้ได้ชมแล้วนะครับจากสูตรทั้งหมด4สูตรนะครับ ว่า ในชุด2ตัวที่น่าจะมานะครับ มันน่าจะอยู่ใน4สูตรนี้นะครับ ซึ่งใน4สูตรนี้นะครับก็มั่นใจว่า จะไม่มีสูตรใดผิดนะครับ น่าจะมีโอกาสที่จะมาเป็นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อยากฝากคำเตือนนะครับว่า ในการนำเสนอของผมนะครับเป็นการสนับสนุนนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ การคำนวณอาจจะมีทั้งถูกและผิดนะครับ ก็ ก่อนจะจัดตัดสินใจนำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ไตร่ตรองดูนะครับ ในงวดนี้นะครับที่ดับล่างนะครับก็จะมีแค่2ตัวคือ4กับ7นะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ยังไม่มีผิดนะครับ ดังนั้นงวดนี้มั่นใจว่าเลข7นะครับ ซึ่งอยู่ในสูตร หลักที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็มี7อยู่นะครับก็ไม่น่าที่จะมาใน ชุด2ตัวล่างในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ น่าจะหากจะมาก็จะมี5 6 กับ8นะครับ ซึ่ง8ก็เป็นเลขที่ เป็นกระแสดังนะครับในชุด3ตัวบนนะครับ ในงวดนี้ก็น่าจะมีโอกาส ที่อาจจะหนีลงมาข้างล่างได้นะครับแต่8ก็เพิ่งออกผ่านไป2ได้2งวดนะครับ ออกติดติดกันถึง2งวดนะครับ ก็ดูว่าเลข8จะมีกำลังมางวดนี้ไม่ นะครับแต่ก็ควรที่จะ จับชุด2ตัวกันไว้นะครับถ้าหากมีกำลังจะซื้อหาซื้อพอนะครับ ในสูตรเด่น2สูตรนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีเลข6ซึ่งเลข6ก็เป็น ฐานเดิมนะครับซึ่งงวดที่แล้วออก61นะครับ ก็ดูว่า6งวดนี้จะมาซ้ำอีกงวดเหมือน8มาซ้ำกัน2งวดหรือไม่นะครับ เพราะว่าเลข6นะครับ มันไม่ติดอยู่ในสูตรดับหลักทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมานะครับ สำหรับเลข5นะครับ ก็เป็นตัวที่ไม่ติดดับ หลัก10หลักหน่วยเหมือนกันนะครับทั้ง2ตัวนี้นะครับ คือมีหนทางเปิดให้ ที่จะมาได้นะครับถ้าหากนำสูตรดับมาจับนะครับแต่สำหรับเลข8แล้วนะครับ เป็นเลขที่จะมาได้แค่หลัก10นะครับ ถ้าหากสูตรดับหลักของผมนะครับในสูตรนี้นะครับสองสูตรนี้เดินต่อนะครับ คือดับหลัก10งวดนี้ก็จะมี0มี2มี4นะครับ ซึ่งก็ยังเดินดีนะครับไม่มีผิดนะครับ และสูตรหลักหน่วยก็จะมี4มี8มี3นะครับ3ตัวนี้นะครับจากสูตร3ตัวนี้ก็เดินดี ดับอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับเลข8ก็จะมาได้ที่หลักหน่วยหลัก10นะครับ5กับ6มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ สำหรับ3สูตรนี้นะครับหากชนจับมาชนกันแล้วจะเห็นว่ามี0มี1มี2นะครับ0 1 2ดังนั้นในงวดนี้ ก็น่าจะมีติดมาอย่างน้อย1ตัวนะครับใน3ตัวนี้นะครับ ถ้าหากคิดว่ามันตรงกับสูตรดับของท่านนะครับ ท่านก็ต้องพิจารณาตัดสินใจว่าท่านจะนำมา หาซื้อสลากหรือไม่นะครับ แต่ผมจะให้น้ำหนักนะครับอยู่ที่เลข1นะครับ เลข1เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมนะครับ ในระหว่าง6กับ1นี่แหละครับจะชิงกันมานะครับว่าใครตัวไหน จะมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่รองจาก1นะครับก็จะเป็นเลข2นะครับ เลข2เป็นเลขกระแส ข้างบนคู่กับ8นะครับ ซึ่งหลายท่านก็คงคิดว่า2กับ8จะมา บนนะครับแต่ก็ให้ระวังล่างไว้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายคือเลข0นะครับ ซึ่งเลข0มันจะมีตำหนิอยู่ที่ นำหลักแสนบวกหลักหน่วยนะครับ เพราะที่ผ่านมามันจะมายากนะครับโอกาสที่จะมามีน้อยนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่านี่เป็นงวดที่2ของปีใหม่นะครับ ทางเดินของตัวเลขมันเป็นไปได้หมดนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งออกเบิ้ลออกหาบติดๆกันนะครับ ในชุด3ตัวบนนะครับดังนั้นงวดนี้ก็ให้ระวังเลขเบิ้ลล่างนะครับ ถ้าเลขเบิ้ลล่างมันก็น่าจะอยู่ใน3ตัวนี้นะครับ แต่ผมจะให้น้ำหนักที่1นะครับ1น่าจะมีโอกาสที่จะเบิ้ลได้นะครับ ในการจับชุด2ตัวนะครับผมก็ นำจากสูตรดับ ทุกหลัก มา ผสมกับตัวเด่นนะครับเด่น3สูตรนี้นะครับ และตัว เด่นตัวหลักของผมนะครับ ก็จะได้ชุด3ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับขออภัยของชุด2ตัวตรงนะครับ มีอยู่3แถวนะครับ ในกลุ่มที่ผมระบายสีแดงนี้คือ กลุ่มที่จะมีโอกาสมามากที่สุดนะครับ โดยผมจะเน้นอยู่ที่1นะครับ แถว1นะครับ แต่ต้องขออภัยนะครับใน การ ลงคู่ชุด ตรงนี้ผมลงผิดนะครับ มันต้องเป็น81นะครับ ซึ่งผมได้ คอมเมนต์ไว้ในคลิปก่อน ที่นำเสนอในคราวที่แล้วไว้แล้วนะครับว่าขอแก้นะครับ เป็น81นะครับ แต่ใครจะเล่น18ก็อาจจะ มีโอกาสเหมือนกันถ้าหากว่า สูตรดับหลักหน่วยของผมสูตรนี้ผิดนะครับถ้าหาก8จะมาจริงนะครับ ดังนั้นในงวดนี้นะครับแถวที่เป็นแถวแรกนี่ครับน่าจะมีโอกาสมานะครับ ซึ่งผมจะเพิ่มเติมให้ ตรงนี้อีกอันหนึ่งคือ11ครับ11 11นี้น่าจะมีโอกาสที่จะมาได้นะครับ เพราะว่ามันจะหลบเลขดับทั้งหลายนะครับ เพราะ1มันก็ไม่ดับทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นงวดนี้เลข1 1นะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าหากจะออก66มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าออก66มันจะผิดอยู่ทั้ง3สูตรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าใน3สูตรนี้จะผิดเลยทั้ง3สูตรนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันออก11นะครับ มันผิดอยู่แค่สูตรเดียวนะครับมันมีความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นแถวที่ผมจะ เน้นให้มากสุดนะครับก็จะเป็น แถวนี้นะครับ ที่น่าจะเป็น มีโอกาสมาในงวดนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับผ่านจากการ ตัด สูตรดับหลักสิบและหลักหน่วยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นชุด2ตัวตรงนะครับ ถ้าหากท่านยังไม่ได้หาซื้อสลากนะครับก็ ลองหาซื้อสลากในแถวที่ผมวางไว้ให้ข้างบนนี้นะครับ คู่ที่ชุดที่จะเด่นก็จะมี5กับ6นะครับ5กับ6ออกงวดที่แล้วออก61งวดนี้อาจเป็นไปได้ที่อาจจะออก16นะครับ สำหรับ8กับ9นะครับก็มีความเป็นไปได้ที่จะออกนะครับแต่ผมจะให้เป็นชุดรองนะครับแต่ผมจะไม่เน้นนะครับ จะไม่เน้น สำหรับ12กับ31กับ10นะครับมีความเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากสูตร เด่นนะครับสูตรเด่นหลัก ของผม นะครับ งวดนี้ผิดนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วมันก็ผิดมานะครับ คิดว่างวดนี้ ถ้าหากมันผิดซ้ำมันก็จะไม่หนี12กับ31กับ10เนี่ยเพิ่ม11เข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าหาก1มาผมก็ว่ามันน่าจะอยู่ใน7ชุดที่ผม ทำเครื่องหมายไว้นี้นะครับ สำหรับเลข2นะครับเป็นเลขกระแสดังนะครับ ก็มีโอกาสมาได้นะครับเพราะ2ไม่ได้มาหลายงวดแล้วนะครับ2กับ0หายไปหลายงวดนะครับโดยเฉพาะ0นี่หายไป หลายงวดแล้วนะครับตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับประมาณปลายปีมานะครับ หายไป10งวดแล้วนะครับ สำหรับเลข2ก็เป็นเลขรองลงมานะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่จะมาในงวดนี้นะครับ ดังนั้นในกลุ่มนี้นะครับ ก็ท่านพิจารณาตัดสินใจ นะครับ ระหว่าง2กับ0นะครับ ถ้าหาก2มาก็น่าจะอยู่ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ สำหรับ0มานะครับก็น่าจะอยู่ในชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ สำหรับ2เลขนี้ผมจะไม่เน้นให้นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะมาได้นะครับ สำหรับชุด ข้างล่างนะครับเป็นชุดที่กรณีทั้ง3สูตรนี้ผิดนะครับ คือผิดที่0 1 2ไม่มานะครับ คือผิดที่ตัวชนนะครับ0 1 2ไม่มานะครับ ดังนั้นความเป็นไปได้มันก็จะมาจากชุดนี้นะครับ ชนกันจับคู่กับ8 9นะครับ ก็จะได้ชุด2ตัวตรงณตรงนี้นะครับ ที่ผมอยากจะเพิ่มให้ณตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับก็ให้ระวัง เลข3นะครับ จะมี35นะครับ36นะครับ กับ39นะครับ 3ตัวนี้ กรณีที่ ตัวชน012ไม่มานะครับ ถ้า012ไม่มานะครับ เลข3ตัวนี้ จะมานะครับ โดยมาชนกับ5689นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นชุดสีเขียวข้างล่างนี้นะครับ ถ้าหากท่านหาซื้อสลากไว้แล้วถ้ามีชุด ที่ผม วางไว้เป็นแถวสีเขียวนะครับก็มีโอกาสลุ้นอยู่นะครับว่าที่จะมานะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่ได้หาซื้อสลากไว้นะครับ ให้ท่านมามองในจุดที่เป็นเลขหนึ่งไว้ก่อนนะครับ น้ำหนักที่เป็นเลขหนึ่งน่าจะมีโอกาสมามากสุดนะครับ รอลงมานะครับก็จะเป็นแถวที่2นี้นะครับ สำหรับแถวที่3นี้ เป็นเพียงตัวกันนะครับ ก็อาจจะมาได้ 50-50 นะครับ 50-50 ก็คิดว่าในการสรุปล่างของผมนะครับในงวดนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ที่61ในกลุ่มสีแดงนะครับ61นี้นะครับอยู่ในกลุ่มสีแดงที่ผมวางไว้แต่ผมไม่ได้เน้นนะครับ งั้นงวดนี้ในชุด2ตัวล่างน่าจะอยู่ในกลุ่มสีแดง2แถวนี้นะครับ แต่อาจจะเข้าอยู่ที่ตัวที่ผมเน้นให้ หรืออาจจะเข้าอยู่ในกลุ่ม ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ สำหรับเลข0งวดนี้เป็นเลขของกำลังวันนะครับ หวยออกวันพฤหัสมันมีเลข5กับเลข0นะครับ ดังนั้นถ้าจะจับนะครับจับที่5นะครับ5จะเด่นนะครับถ้าหาก1คิดว่า1มา5จะเป็นตัวที่เหมาะที่จะจับคู่กับ1นะครับ และ0นะครับ1กับ0นะครับ ถ้าในกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ในกลุ่มแถวที่ติดเลข0นะครับที่น่าจะมีโอกาสมานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วออกวัน พุธนะครับ9กับ4 9มันขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้น ออกวัน อังคารนะครับ มันเข้า8ที่ล่างนะครับวันอังคาร3กับ8นะครับมันมา8ล่างนะครับ งวดที่แล้ว4กับ9มันขึ้นไปอยู่บนนะครับ งวดนี้0กับ5นะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะมาข้างล่างนะครับในเลขกำลังวันนะครับ ดังนั้นในชุดที่เป็น5นะครับกับเป็น0จะเป็นชุด ที่น่าจะมีลุ้นนะครับ <coughs> ถ้าหาก1เจ้าของพื้นที่เดิมมานะครับก็จะมี15กับ10นะครับ15 51 10นะครับ0ดับอยู่ที่หลัก10นะครับ จะเด่นที่หลักหน่วยนะครับ ยังไงแล้วท่านก็ลองมาพิจารณาแค่2แถวนี้ก่อนนะครับสำหรับท่านมีทุนน้อยนะครับ ไม่ต้องมองในชุดสีเขียวนะครับ ก็อยู่ในตรงนี้นะครับแต่ท่านยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่นแถวไหนนะครับ ก็ลองเล่นแถวที่เป็นเลข1นะครับที่ผมวงกลมมาให้นี้นะครับ ก็คิดว่างวดนี้ก็คงจะเป็นของขวัญปีใหม่นะครับในตามแนวทางความคิดของผมนะครับ ว่าในชุดที่ผมเน้นไว้ให้นี้นะครับน่าจะเข้าเป็นชุด2ตัวล่างตรงนะครับ ให้ท่านมีโอกาสได้ถูกรางวัลนะครับ สำหรับในชุด2ตัวล่างที่ผมจะมาสรุปให้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับซึ่งผมจะเน้นให้ น้ำหนักอยู่ที่1นะครับ ใน3ตัวนี้0 1 2นะครับ จะมีโอกาสมา1ตัวนะครับ หรืออาจจะมาถึง2ตัวหากกรณี สูตรนี้ผิดซ้ำอีกเป็นครั้งที่2นะครับ ดังนั้นมันก็ไม่น่าจะหนีจากในชุดที่ผมวางไว้ให้2แถวที่เน้นสีแดงนะครับ สำหรับในชุดสีเขียวนะครับก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับ ถ้าหากเลขเด่นของท่านอยู่ในชุดสีเขียวท่านก็หาซื้อสลากไว้เลยนะครับ ก็มีโอกาสถูกเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในสูตรใน4สูตรนี้ที่ผมดึงมาใช้นะครับ ถ้าหากสูตรที่ผมดึงมาใช้มันไม่มีผิดพลาดมากในจุดสำคัญ มันก็จะถูกนะครับในงวดที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า ทุกชุดที่ผมนำมาวางผมจะบอกให้กลับตัวด้วยนะครับมันก็จะเข้าทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ จากผมได้นำเสนอให้ย้อนหลังให้ดูแล้วนะครับในคลิปก่อนนะครับว่า จากการคำนวณของผมตั้งแต่มกรา66นะครับ จนถึงงวดปัจจุบันนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าไม่เข้าตรงก็เข้าตัวกลับนะครับ จะผิดก็เฉพาะงวดที่ออกเลขเบิ้ลนะครับอยู่6งวดครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับชุด2ตัวล่างนะครับ ซึ่งให้ท่าน ได้หาซื้อสลากไว้นะครับก็เวลาก็คงใกล้เข้ามานะครับ ก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับสำหรับชุด2ตัวล่างนะครับ ซึ่งในคลิปต่อไปผมก็จะมานำเสนอในการสรุปปิดท้ายในชุด2ตัวบนและชุด3ตัวตรงโต๊ะให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ เพื่อผมลงคลิปต่อไปท่านก็จะได้ นำไปพิจารณานะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามผมประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆของท่านนะครับ ได้ รับทราบนะครับ เข้ามาติดตามในช่องของผมเพื่อจะมาลุ้นโชคไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาใน การเยี่ยมชมช่องของผมนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ซึ่งจะสรุปปิดท้ายด้วยชุด 2 ตัวตรงและ 3 ตัวตรงโต๊ดนะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ให้ได้ชมครับ รบกวนเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ